สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการทดสอบรถที่เป็นการลองรถครั้งแรกเลยนะครับของประเทศไทยนะครับกับแบรนด์ Triumph นะครับณขณะนี้อยู่ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี ซึ่งณขณะนี้ครับได้มีการขี่ไปแล้วนะครับ2รุ่นนะครับก็คือรุ่นแรกผมรีวิวไปแล้วแหละนะครับก็คือตัวของ New Trident 660 และณขณะนี้ครับกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือตัวของ New Tiger Sport 660 ครับที่ออกแบบออกมาเป็นแนวของการขี่แบบแนว Touring นะครับซึ่งแน่นอนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการใส่นู่นใส่นี่เข้าไปครับแต่ว่าบอกกันไปเลยครับว่าณขณะนี้เปิดราคากันไปแล้วณวันนี้เองนะครับกับราคาที่จับต้องได้เพราะว่าราคาเท่าเดิมเลยแต่ว่าใส่ฟังก์ชันมาเยอะมากๆนะครับกับราคา 359,000 บาทครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวของ New Tiger Sport 660 นั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับตัวของ Triumph New Tiger Sport 660 นะครับจัดว่าเป็นรถสปอร์ตรุ่นล่าสุดนะครับที่ทาง Triumph นั้นจัดมาให้คนไทยได้ใช้กันครับโดยมีเครื่องยนต์นั้นเป็นเอกลักษณ์ 3 สูบครับของทาง Triumph มีพิกัด CC อยู่ 660 cc นะครับแล้วก็แรงม้าครับอยู่ที่ 81 ตัวที่รอบประมาณ 1250 รอบมีแรงบิดอยู่ประมาณ 64 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับตัวของ Triumph ที่เป็นตัว Tiger Sport กับตัวของ Trident นั้นจริงๆแล้วเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ว่าตัวของเครื่องยนต์ของตัว New Tiger Sport นั้นถูกออกแบบมาให้ขี่ได้ smooth กว่านุ่มนวลกว่านะครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นรถในสไตล์ของ Touring ครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของการให้ฟังก์ชันการใช้งานมาเยอะไปหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าณขณะนี้ครับตัวของ New Tiger Sport 660 นั้นออกแบบมาเพื่อใช้ในการเดินทางไกลครับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะเนื่องจากว่า position ของการขี่ครับมีการขี่ที่นั่งตรงนะครับตั้งตรงๆขี่แบบสบายๆพักเท้าต่ำแล้วก็ตัวของชิวหน้าสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับตัวบังลมเนี่ยปรับระดับได้แล้วก็เบาะนั้นออกแบบมาให้นุ่มนวลครับทั้งคนซ้อนแล้วก็คนขี่ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือว่าตัวของ New Tiger 660 นะครับจะมีตัวที่เป็นมือจับสำหรับคนซ้อนนะครับให้เราสามารถที่จะซ้อนแล้วก็จับไปได้ด้วยนะครับรวมถึงจะมีตัวช่องซ็อกเก็ตสำหรับการใส่ปี๊บที่เป็นตัวของออปชันเสริมที่จะเอามาใส่ตัวของ New Tiger Sport 660 ได้พูดง่ายๆคือมันสามารถที่จะพร้อมในการเดินทางได้เลยนะครับแบบง่ายๆเลยแล้วก็รวมถึงเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าตัวของชิวหน้านั้นสามารถที่จะปรับระดับได้ง่ายๆเลยครับเอามือจับปั๊บดึงได้เลยนะครับนี่ครับปรับระดับได้ง่ายๆมากเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ปรับอย่างนี้ก็สูงสุดนะครับปรับอย่างนี้ก็ต่ำสุดซึ่งก็สามารถที่จะปรับได้ตลอดเวลาที่เราทำการขี่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าแน่นอนมันเป็นรถในแนว Touring ก็จะมีตัวของ การ์ดแฮนด์มาให้นะครับก็คือบังในเรื่องของลมก็ดี หรือว่าจะบังในเรื่องของเศษหินดินทรายอะไรกระแทกมือก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวของสิ่งที่ให้มาติดกับรถมาเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าตานะครับตัวของ New Tiger Sport 60 นั้นออกแบบออกมาเนี่ยให้มีความสปอร์ตด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นรถในสายเดินทางก็ตามนะครับ ตัวที่ผมชอบมากก็คือว่าตัวของไฟหน้าครับให้มาในเรื่องของตัวไฟเป็น Full LED จากโรงงานนะครับ ก็จะมีตัว Daytime Lighting ด้วย พอเปิดปั๊บก็จะมีเป็นสีๆอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไฟค่อนข้างสว่างนะครับ ตัวรวมถึงตัวของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟ Full LED จากโรงงาน แล้วก็ไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟ Full LED เหมือนกัน ซึ่งไฟท้ายเนี่ยก็จะคล้ายๆ หรือว่าเหมือนกันกับตัวของ New Trident นั่นเองนะครับ แต่เอาไปว่าถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัว part หลาย ๆ ตัวเนี่ยสามารถจะใช้แทนกันได้ แต่ว่าเวลาขี่จริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า feeling คนละเรื่องกันนะครับ เพราะว่าตัวของ New Tiger Sport 60 นั้น อย่างที่บอกไปครับออกแบบมาให้เป็นรถสไตล์ของการเดินทางนะครับ ฉะนั้น ตัวของการนั่งท่านั่งก็จะแตกต่างกับตัวของ New Trident อย่างเห็นได้ชัด เพราะเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยจะมีความสูงนะครับ มีความสูงกว่า แล้วก็ท่านั่งเนี่ยตัวพักเท้าเนี่ยจะมีระดับที่ต่ำกว่า เพื่อที่จะให้เวลาที่เราขี่เดินทางเนี่ยมีความสบายมากขึ้น ก็คือไม่ต้องงอขาเยอะนะครับ ขี่แบบสบายๆเพลินๆได้นะครับ แล้วก็ตัวของ Handlebar ให้มาพอดีพอดีครับ ไม่โน้มตัวไปข้างหลังหรือข้างหน้าเยอะไปนะครับ ก็คือขี่ตรงๆชิวๆแบบนี้ชมนกชมไม้ได้ แต่อย่างที่บอกไปว่าเนื่องจากว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังที่แรงพอสมควรนะครับ ก็คืออยู่ประมาณ 81 ตัว แล้วก็เป็น Ride by Wire ยังมีโหมดให้ก็คือมีโหมด Road โหมด Rain แล้วก็โหมดใหม่ล่าสุดก็คือโหมดสปอร์ตที่ทำให้เราขับขี่ได้สนุกมากขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานก็ใช้งานโดยการปรับเปลี่ยนด้านล่างของประกับได้เลยนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ เป็นลักษณะของตัวจอยสติ๊ก แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอ TFT จากโรงงานที่สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับตัวของแอปพลิเคชันของทาง Triumph เพื่อที่จะใช้ในการฟังเพลง ในการเปิดแผนที่ Navigator ในการรับโทรศัพท์นะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Paddle Shift ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จอ TFT ใหม่เนี่ยค่อนข้างสว่างมากนะครับ สามารถที่จะหรี่แสงได้ปรับแสงได้ มีมาตรวัดครบครันหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน หรือว่าตัวของทริปต่างๆ มีในเรื่องของวัดรอบนะครับ มี เกจความเร็ว ซึ่งทั้งหมดก็คือเป็นความสว่างแบบ TFT มันมีความคมชัด มี การเห็นได้แบบเต็มๆตาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าดูดีครับ แค่แบบเหลือบๆไปมองนิดนึง ก็เห็นเลยว่ามันชัดเจนมันครบหมดเลยนะครับ รวมถึงปุ่มต่างๆที่มีแสดงอยู่ก็คือตัวของABS นะครับ หรือว่าตัวของเกจระดับน้ำมัน หรือว่าการทำ Cruise Control เพราะเนื่องจากว่ารุ่นนี้จะมีปุ่มที่กดปั๊บ สามารถที่จะล็อกความเร็วได้เป็น Cruise Control มาจากโรงงาน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Tiger Sport ตัวเก่าไม่มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีมาให้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรน่าสนใจกันอีกนะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้บอกไปนะครับ ตัวของ Cruise Control เนี่ยก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาครับ ก็คือจะมีตัวของ Triumph Shift Assist นะครับ หรือว่าตัวของ Quick Shifter ที่สามารถที่จะใช้ได้ในการงัดเกียร์ขึ้น งัดเกียร์ลง โดยที่ไม่มีการต้องกำคลัตช์แต่อย่างใด ซึ่งณขณะนี้ Triumph ใส่มาให้แล้วเป็นทั้ง Shift Up แล้วก็ Shift Down ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ จะมีตัวระบบ Optimized Cornering ABS ที่ช่วยในเรื่องของการเบรกในระหว่างเข้าโค้ง ไม่ให้ล้อล็อก หรือว่าไม่ให้รถนั้นเสียอาการแต่อย่างใดนะครับ รวมถึงแน่นอนครับ ระบบ traction control ก็ยังคงมีมาให้อยู่ครับ ตัวของรถนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบน้ำหนักเลยเนี่ย มันจัดได้ว่าเป็น Touring ขนาด Middle Size ที่น้ำหนักไม่ได้หนักมากเลยนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 207 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญครับ การเดินทางนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางได้แบบยาวๆ เพราะว่าถังน้ำมันให้มาถึง 17.2 ลิตรนะครับ ในเรื่องของตัวระบบเบรกครับ ระบบเบรกด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบรกที่มาจากแบรนด์ Nissin นะครับ แล้วก็มีด้านหน้าก็จะเป็น ก็เรียกว่าเป็น double disc นะครับ ก็คือ disc คู่ ด้านหลังก็เป็น disc เดี่ยว มีจานเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ล้อเป็นล้อ 17 ยางหน้า 12070 17 ยางหลังเป็น 18055 17 นะครับ ซึ่งทาง Triumph เองก็ไว้ใจในแบรนด์มิชลินครับ ใส่ยางมิชลินมาให้จากโรงงานนะครับ ตัวของ New Tiger Sport 660 นะครับ ที่ผมบอกไปก็คือตัวของหน้าจอนั้น ตัวแอปพลิเคชันครับ My Triumph Connectivity เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาจากโรงงาน นั่นหมายความว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับนำทางได้แบบ Turn by Turn จัดการสายโทรศัพท์ได้ควบคุมเสียงเพลงได้ หรือว่าต้องการที่จะปรับแต่งอย่างไรก็แต่งได้หมดนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยมีให้ถึง 40 รายการ พูดง่ายๆคือเติมเงินใส่ให้มันหล่อได้เลยนะครับณขณะนี้ครับตัวของ Triumph New Tiger Sport 660 นั้น มีสีให้เราเลือกทั้งหมดด้วยกัน 3 สีครับ สีที่ 1 ก็คือตัวสี Sapphire Black นะครับ แล้วตามด้วย Roulette Green Carnival Red รวมถึง Crystal White ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ แต่ละสีที่ออกแบบมาก็สวยครับ โดยเฉพาะคันนี้ก็จะเป็นสีที่ชื่อว่า Roulette Green นะครับ เป็นสีที่ขี่มาหล่อมาจากไกลเลยนะครับ สเปคต้องบอกว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของการรับประกันนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าครับ 2 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ รวมถึงการเข้าบริการครับ เข้าศูนย์นะครับ ก็ทุกๆ 16,000 กิโล หรือว่าจะเป็น 12 เดือน เอาไปว่าอย่างไหนถึงก่อนก็เอาอย่างนั้นแหละนะครับ ฉะนั้น มันจึงเป็นรถที่ออกแบบมาให้ขี่ประจำวันก็ได้ ขี่แบบว่าท่องเที่ยวก็ได้ เพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักเบานะครับ ขี่ง่าย จุดศูนย์ถ่วงดี ประหยัดน้ำมัน มีความแรง มีโหมดให้ใช้ มีความปลอดภัยมากมายนะครับ โดยเฉพาะตัวของ Shift Up Shift Down ที่เราเรียกว่า Quick Shift นั่นแหละนะครับ มีมาให้จากโรงงานเลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ มีตัวของ Optimize Cornering ABS ที่ช่วยในเรื่องของการเบรกเวลาที่เราเข้าโค้งแรงๆ แล้วต้องเบรกกระทันหัน รถก็จะไม่มีอาการแถหรือว่าการปัดแต่อย่างใดนะครับ เครื่องยนต์แรงอย่างที่บอกไป คือเปิดปั๊บก็รอบมาเลย 2-3 พันปั๊บกระแทกมาเลยจนกระทั่งถึงประมาณนู่นเจ็ดแปดพันนะครับ ฉะนั้นมันตอบโจทย์ครับ จะเร่งแซงจะไปนู่นไปนี่ก็ได้ ความเร็วปลายก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ผมว่า 200 เนี่ยมีให้เห็นอย่างแน่นอน เพราะเมื่อกี้นี้ขี่สั้นๆเนี่ย 180 ทางตรงของสนามพีระก็ไปได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยก็ให้มาเป็น Showa เป็น upside down ที่มีความนุ่มนวลนะครับ ก็บอกได้เลยว่าขี่ง่ายสบายๆนะครับ แล้วก็ตัวของ โช้คอัพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีระยะยุบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องใช้ใน การเดินทางในรูปแบบของลูกรังนิดหน่อยนะครับ มันไปได้ เพราะเนื่องจากว่า 1 คือโช้คมันไปได้ 2 คือในเรื่องของความสูงของตัวรถ จะเห็นได้ว่าสูงพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวที่เป็นแนวของ Touring Middle Size จัดได้ว่าตัวของ New Tiger Sport 660 นั้น ให้ความสูงมาสามารถที่จะเลาะเลาะไปเรื่อยๆเนี่ยไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เอาไปว่าขี่แบบเพลินๆได้เลยทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของโช้คอัพหลังนะครับโช้คอัพหลังตัวนี้เนี่ยตัว New Tiger Sport 660 นั้น สามารถที่จะปรับ preload แบบว่าไม่ต้องไปหมุนแก๊ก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 ครับหมุนตรงนี้ได้เลย จะมีตัวปรับแข็งอ่อนอยู่ กรณีที่คุณต้องมีคนซ้อนหรือว่ามีสัมภาระเช่นปี๊บ3ใบ คุณสามารถที่จะมาปรับค่าความแข็ง preload ของตัวสปริงโช้คหลังได้ทันทีเลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการเดินทางใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ รถคันนี้เปิดราคามาแล้วนะวันนี้นะครับอยู่ที่ 359,000 บาท เท่ากับราคาเดิมเลย แต่สิ่งที่ให้มามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอ TFT ที่ให้มาแบบว่าครบครันเลยปรับได้ง่าย ใครสนใจนะครับสำหรับตัวของ New Tiger Sport 60 ณ ขณะนี้มีจำหน่ายแล้วที่ศูนย์ Triumph ใกล้บ้านท่านนะครับ เอาเป็นว่าความรู้สึกที่ผมได้ขี่ในสนามพีระนะครับ ระยะทางประมาณ 2 โลกว่าๆเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ย มันเป็นรถที่ขี่ง่ายมากนะครับ ขี่แบบว่าเบามือ เติมคันเร่งมาเนียนๆเทโค้งแบบแบนๆได้ ก็จะมีแอบติดในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์พักเท้านิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าติดแบบแรงๆนะ เพราะว่าเราขี่แบบว่าแนวของ touring ก็คือไม่ต้องลงไปเยอะ แต่มันไปได้หมด เปิดคันเร่งเนี่ยในเกียร์ 3 เกียร์ 4 เวลาเข้าโค้ง เครื่องยนต์ครับ torque ดีมากไปได้หมดนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะขี่รถในสไตล์ของการท่องเที่ยว ง่ายๆ ท่องเที่ยวแบบว่าชิลๆประมาณนัก2-3 วันนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ขี่ง่ายมาก เบามาก แล้วก็ที่สำคัญคือราคามันจับต้องได้ ในราคาที่หลายๆ คนไม่เชื่อว่า Triumph จะแบบว่าเปิดราคามาเท่าเดิมเลย แต่ให้ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานมาเยอะไปหมดเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวของ Triumph New Trident 660 ปี 2025 จากทาง Triumph Motorcycle ครับ เอาไปว่า ใครอยากได้ไปลองดูเลยนะครับที่ศูนย์นะครับของทาง Triumph ใกล้บ้านท่านทุกสาขานะครับ แล้วก็นี่ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้มานานๆมาขี่ที่พีระทีนะครับ ขอบคุณทาง Triumph Motorcycle Thailand ด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรในการรีวิวรถติดตามชมช่องจอห์นไรเดอร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ